การนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา ระดับสหวิทยาเขต โรงเรียนวัดจันทราวาสสุประสานราษฎร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ ณ เลขที่ 10/1 ถนนบริพัตร ตำบลท่าราบ อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดจันทราวาสสุประสานราษฎร์ มุ่งมั่นพัฒนาสู่ความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี ด้วยระบบบริหารจัดการคุณภาพ TQA เพื่อพัฒนาทักษะคิดของผู้เรียน ให้สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และเป็นพื้นฐานด้านอาชีพ ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ควบคู่กับการใช้ศาสตร์พระราชาในการเสริมสร้างทักษะชีวิต พันธกิจ 1. พัฒนาระบบบริหารจัดการคุณภาพให้เอื้อต่อการจัดการศึกษาในยุคปัจจุบัน โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ 2. พัฒนาบุคลากรให้เชี่ยวชาญในการจัดการเรียนรู้บนแพลตฟอร์มออนไลน์ 3. พัฒนาทักษะคิดของผู้เรียน เพื่อให้สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน 4. พัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียน เพื่อการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งภายใต้ศาสตร์พระราชา และ 5. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของทุกภาคส่วน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของผู้เรียน และมาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนวัดจันทราวาสสุประสานราษฎร์ มีการพัฒนาและออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาประจำทุกปีการศึกษา ครูผู้สอนทุกคนมีการวิเคราะห์หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิเคราะห์หลักสูตรรายวิชาที่ตนเองรับผิดชอบ และนำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาวางแผนออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ตามกรอบแนวทางการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 กิจกรรมที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โรงเรียนมีการวางแผนกำหนดกิจกรรมต่างๆ ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ให้ผู้เรียนได้มีการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเป็นประสบการณ์เรียนรู้ใหม่ๆ ภายนอกห้องเรียน ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมตลาดนัดอาชีพ กิจกรรมการแข่งขันทักษะทางคณิตศาสตร์ เป็นต้น การวัดและประเมินผล ครูผู้สอนมีการวัดประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและหลากหลาย ครูผู้สอนสามารถนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเป็นส่วนหนึ่งของการวัดผลและประเมินผลได้ มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารสถานศึกษา โรงเรียนวัดจันทราวาสสุประสานราษฎร์บริหารจัดการด้วยระบบจันทราโมเดล ภายใต้รูปแบบการบริหารคุณภาพ PDCA plus A จันทราโมเดล เป็นระบบบริหารจัดการของโรงเรียนวัดจันทราวาสสุประสานราษฎร์เพื่อมุ่งเน้นพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล และเป็นผู้นำทางด้านวิชาการ จันทราโมเดลประกอบด้วย J Joy U United Information N New Normal T Target R Reflect และ A Announce การบริหารจัดการ การดำเนินการของโรงเรียน การวางแผนและการดำเนินงานด้วยการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนมีการกำหนดปฏิทินการปฏิบัติงานอย่างชัดเจน มีการร่วมประชุมหารือ วางแผนการปฏิบัติงานในช่วงสัปดาห์ก่อนเปิดภาคเรียน โดยมีการวางแผนร่วมกันตามกลุ่มงาน วางแผนร่วมกันแบ่งตามกลุ่มสาระการเรียนรู้อย่างชัดเจน มีการจัดอบรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในทุกๆปีการศึกษา การนิเทศการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ โรงเรียนมีการกำหนดตารางนิเทศการปฏิบัติงาน และการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีการสะท้อนผลการนิเทศ เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้นำผลการสะท้อนมาปรับปรุงและพัฒนาในครั้งต่อไป การใช้สื่อ อุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา โรงเรียนมุ่งเน้นและพัฒนาห้องเรียนทุกห้องเรียน ให้รองรับการจัดการเรียนการสอนที่สามารถใช้สื่อการสอนที่หลากหลาย สามารถใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ โรงเรียนมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการดูแลและพัฒนาอาคาร สถานที่ ให้อยู่ในสภาพที่มั่นคงปลอดภัย เหมาะสม และพร้อมที่จะใช้ประโยชน์ มีการจัดบรรยากาศภายในโรงเรียนให้มีความสะอาด สดชื่น ร่มรื่น สวยงาม และสะดวกต่อการใช้งาน สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ โรงเรียนจัดการตรวจสุขภาพประจำปี ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ตรวจสุขภาพประจำปี ปีการศึกษาละ1ครั้ง เพื่อเป็นการตรวจเช็คสุขภาพขั้นเบื้องต้น ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างชัดเจน มีการแบ่งสายดูแลนักเรียนเป็นระดับชั้นเรียนและระดับห้องเรียน ครูที่ปรึกษาเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% โรงเรียนมีระบบติดตามนักเรียน เวลามาโรงเรียน และสามารถรายงานผลไปยังผู้ปกครองนักเรียนในกรณีที่นักเรียนไม่มาโรงเรียน การส่งเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีการจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนภาคเรียนละ1ครั้ง เพื่อให้ผู้ปกครองได้ทราบถึงผลการดำเนินงานของโรงเรียน ทราบถึงคะแนนผลการเรียนระหว่างภาคเรียน และร่วมมือกับโรงเรียนในการพัฒนาคุณภาพของนักเรียนต่อไป ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ การนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา ขอขอบคุณค่ะ